สวัสดีครับพบกับผมนะครับใน guy gamer กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Minecraft 1.1.0.0 เอ้ย 1.3.0.7 นะครับ มันเปลี่ยนขึ้นมาเยอะเลยครับ มันเปลี่ยนตรงไหน กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ รอก่อนนะครับ รอแป๊บเดียวนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผมจะฝากตัวเองสร้างเลยนะครับ
แล้วกูจะมาอยู่ใกล้ทำไม
มาเล่นกันเลยนะครับ
โอเค มันโหลดช้านิดหนึ่งนะครับ โอเค โอ้ มาเลยนะครับ เกมมาครับมาแล้วนะครับ โอเค กดเพลย์เลยนะครับ เกือบไปแล้วไม่ทัน นี่มันเปลี่ยนนะครับ มันเปลี่ยนเพราะตรงนี้นะครับ ยังไม่พอครับ มันยังเปลี่ยนอีกเยอะนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ โอ้ทำไม ผมก็ทำอันนี้ไปนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะ นี่ดูนะครับ นี่มันเปลี่ยนมาหลายอันเลยนะครับ มีกระจกหลายสี เห็นไหม ที่เปลี่ยนเพราะอันนี้ แล้วมีกระจกบางหลายสีนะครับ เดี๋ยวมาดูสีดำกันก่อนนะครับว่ามันเป็นแบบไหนครับ เราสีดำมันเล่าอย่างเป็นไงเทพไหม มันเหมือนกับในคอมเลยเป๊ะเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมขอสร้างก่อน มันยังมีอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ในโทรศัพท์มันไม่ค่อยมีนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามันคืออะไรครับมันคืออะไรครับเดี๋ยวสร้างนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนะครับว่ามันคืออะไรมันคืออะไร มันคืออะไร โอเคสร้างนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมบอกนะครับว่ามันจะคืออะไรนะครับ มันคือ ไอ้นี่ครับที่เก็บของครับ แล้วก็ยังมีแผ่นซีดีอีกมากมายเลยนะครับ มีที่ใส่ด้วยเห็นไหมครับ เทพนะครับโหลดได้นะครับแต่มันเสียตังค์ครับ ทุกคนต้องโหลดใน4399นะครับถึงมันจะไม่เสียตังค์ครับมันใช้แบบไหนครับทุกคนยัง บางคนก็ยังไม่รู้ว่าทำตามผมได้เลยนะครับมันก็ใช้แบบ เดี๋ยวแป๊บ เอาชุดเกราะมาก่อนฮะ หัวไม่ต้องครับ ไอชุดเกราะที่มันเป็นหัวไม่ต้องฮะ ไม่ต้องเอาฮะ จะเอาเป็นอันเหล็กแล้วกันนะครับ เฮ้ยบอกแล้วไม่ต้องโอเคช่วงหัวมาแล้ว ไม่ต้องครับผมจะใส่อะไรนะครับ ผมจะใส่หัวคนครับ ผมจะใส่หัวคนนะครับ ผมจะใส่หัวคนลงไปนะครับ คนแบบไหนนะครับ นี่แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ฮะ แบบนี้ที่ผมต้องการนะครับโอเคใส่หัวคนกันก่อนนะครับ โอ้ใส่แล้วนะครับมาใส่เสื้อ โอ้แต่แขนมันไม่ค่อยเนียนนะครับ ที่จริงอะเอาไปหลอกเพื่อนได้โอ้ยมีคนเล่นมาแล้วมีคนเล่นนะครับแต่มันไม่เนียนครับตรงเนี้ยมันไม่มีที่ใส่ฮะ ช่างหัวมาแล้ว เฮ้ย ช่างหัวมา โอเคนะครับได้แล้วมันสามารถถือดาบได้ด้วยนะครับแต่มันถือได้ข้างเดียวนะครับมันไม่ได้ ถือได้สองข้างมันสามารถถืออะไรก็ได้นะครับ ไหนว่าไหนดาบเอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว ได้แล้ว มาครับนี่มันมีข้อเสียอยู่อย่างครับมันมีข้อเสียอะไรรู้ป่ะครับ มันมีข้อเสียก็คือ เนี่ยผมเอาไว้นี่มาครับกับแผ่นซีดีครับ เลือกสีไหนก็ได้นะครับโอเค นั่นมันมีข้อเสีย คือ ขนาดผมเปิด ผมลองเปิดให้เต็มเลยครับดูดิ นะ มันไม่มีเสียงครับ เห็นไหม ในคอมเขาจะมีเสียงครับอันนี้มันไม่มีเสียงครับ เนี่ยข้อเสียฮะ แล้วก็มีอีกอย่างนะปิดเสียงก่อนนะครับ ปิดเสียงแค่นี้ มีอย่างนะที่เหมือนในคอมครับ ก็คือพลุนะครับพลุมีด้วยนะครับ พลุเป็นอย่างไรครับ ทุกคนก็ยังไม่รู้ไหมว่าพลุจะเป็นแบบไหนฮะเดี๋ยวผมมาให้ดูกันเลยนะครับว่าพลุจะเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวแป๊บมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยพลุมันอยู่ไหน ปั๊บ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  ดูแต่พลุมันอยู่ข้างล่าง เพียงพลุอยู่ไหนอะ ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราหาไปก็เจอแหละอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนนะครับ โอเคหาไปก่อน นี่ไง เจอพลุแล้วนะครับเอ้ยไอ้นั่นคืออะไร เดี๋ยวผมขอลองเอาก่อนนะครับ มันคืออะไรวะ อ๋อ รู้แล้วนะครับว่ามันคืออะไรครับมันคือธงนะครับ ช่างหัวแหละในผู้ครับผู้มันใช้ทำแบบไหนอะ เฮ้ยไม่ใช่แค่กดนี้ครั้งเดียวอะ แต่มันไม่เห็นบนฟ้า ผมยังมีอะไรอีกบอกนะครับบอกอีกนะครับ อะไรแล้ววะ เชื่อมีอะไรแล้ววะ เดี๋ยวแป๊บหาก่อน เผื่อมีโอ้จำได้แล้วอันนี้นะครับ มันเป็นสมุดครับ ที่จริงตัว Minecraft PE เนี่ย มันจะเปิดไม่ได้นะ มันจะเปิดไม่ได้เหมือนกับในคอมครับแต่นี่เปิดได้ครับแค่กดค้างแค่นี้ นี่มันก็สามารถ ดูได้ตามสบายเลยนะครับ นี่เล่นต่อไป โอเคนะครับ แล้วก็มันมีอะไรอีกที่น่าสนใจนะ อันนี้คืออะไรวะ ที่ไหนวะ เนี่ยผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร โอ้ไม่ อยากรู้ว่าคืออะไรแล้ว ไม่ใช่ มันก็ไม่ได้ ใช้ทำอะไรนะ แล้วก็เป็นปกติดีครับ ดูดิฮะว่ามันจะมีของอะไรอีก ของอะไรแปลกๆของอะไรแปลกๆ มันก็ไม่มีอะไรแปลก มันก็ไม่มีอะไรแปลกนะครับ วันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไหนแล้ววะ ไหนอ๋อนี่
Yeah.